ครับก็รีวิวปลั๊กอิน chrome นะครับ เป็นปลั๊กอินที่ดึงสินค้าจากเว็บ Shopee นี่แหละที่ที่สั่งทำมาเนาะใช้เวลานานเลยเพราะว่า โครงสร้างเขาไม่นิ่งเลยครับเขาดิ้นตลอด แล้วก็ผมพยายามทำให้ปลั๊กอินเขียนให้รองรับเยอะที่สุด แล้วทดสอบนานเลยนะเมื่อวานเมื่อคืนนี้ผมทดสอบ รันต่อเนื่องนะครับ สามสี่ หน้า ตัวโค้ดก็เก็บได้เนาะ ผมมาแนะนำในเรื่องของการใช้งานแล้วก็หน้าตาปลั๊กอินเนาะ เอาเริ่มการใช้งานก่อนเนาะส่วนการติดตั้งปลั๊กอินเนี่ยเดี๋ยวผม แนะนำท้ายคลิปนะครับ ก็ปลั๊กอินจะมีไอคอนออกเป็นสีเขียวๆเล็กๆอย่างนี้นะ Shopee Scraper นี่นะครับกดเข้ามาอันนี้คือหน้าตาปลั๊กอินนะ ปลั๊กอินนี่คือเขาจะ ผูกอยู่กับแท็บนี้นะครับ นะ คือถ้าเรา เปิดปลั๊กอินแล้วเราไปสลับแท็บ แล้วก็ไปรัน Shopee อันนี้ปลั๊กอินเขาไม่ทำงานนะครับ ประมาณนั้นเนาะ อันนี้คือหน้าตาปลั๊กอินช่องแรกนะก็เป็นการตั้งค่าเก็บเก็บข้อมูลก็เราก็ใส่ลิงก์ร้านค้า ที่เรา เป็นกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับผมแนะนำใส่ทีละลิงก์ดีกว่าเนาะหรือจะใส่สองลิงก์ก็ได้แล้ว ตามที่สะดวกเพราะว่าการเก็บสินค้าเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเก็บ ปรุดปาร์ตนะมันก็จะค่อยๆทยอยทยอยเก็บไป มีราคาขั้นต่ำราคาสูงสุด สถานะสองช่องนี้เป็นสถานะว่าตัว ปลั๊กอินเก็บถึงร้านไหนสมมติตอนนี้เป็นศูนย์เนี่ยปลั๊กอินอยู่ในในเชิงของโปรแกรมนะครับ list รายการแรกโปรแกรมก็จะนับเป็นศูนย์ผมไม่ได้แปลงค่าพวกนี้ให้นะ เขาจะเริ่มนับจากศูนย์ หนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นมนุษย์นับก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใช่ไหมอันนี้เริ่มจากศูนย์ ศูนย์คือร้านแรกสถานะตอนนี้นะถ้าเขาเขาเลื่อนไปเก็บเป็นร้านสองแล้วเนี่ยตัวเลขนี้จะเป็นเลขหนึ่ง นะ สถานะ list รายการตอนนี้เก็บถึง list รายการไหนแล้วเขาก็จะเก็บ ถึงตรงเขาเรียกว่าแสดงสถานะณเวลานั้นนะครับ ด้านส่วนต่อมาเป็นในส่วนของการบันทึกข้อมูลคือถ้าเราปรับแก้ไขพวกนี้ เรียบร้อยแล้ว นะ ให้เรากดบันทึกข้อมูล นะครับปุ่มต่อมาปุ่มเริ่ม ปุ่มต่อมาปุ่มหยุดก็ชื่อก็ตามปุ่มเลยครับทีนี้พิเศษอ่าขออธิบายนิดนึงปุ่มหยุดเนี่ย ไม่ใช่ว่ากดปุ๊บจะหยุดทันทีนะ คือผมเขาเรียกอะไรให้โค้ดเขาทำตามคำสั่งจนครบลูปแล้วก็ ถ้าเรากดปุ่มกดปุ่มหยุดเนี่ยเขาจะไม่ทำต่อเมื่อครบลูปแล้ว ดังนั้นคำว่าหยุดในที่นี้คือ อพอเรากดปุ๊บเนี่ยโค้ดเขาจะยังไม่หยุด เขาจะยังทำงานตาม ลูปที่เขาทำงานค้างอยู่ นะครับอย่างเช่นเขากำลังคลิกเข้าหน้ารายละเอียดสินค้า กำลังตรวจสอบเรื่องการจัดส่งอะไรเงี้ย พอคุณกดปุ่มหยุดเขาจะไม่หยุดนะ เขาจะไล่ไปเก็บสินค้าจนครบ แล้วก็เขาถึงหยุด ประมาณนั้น นะครับ ครบแล้วอ่ะกลับมาที่หน้า list รายการ ก่อนที่จะคลิกรายการที่ถัดไปเนี่ย เมื่อเมื่อเรากดปุ่มหยุดไว้ก่อนหน้า โค้ดก็จะหยุดเหมือนกันนะครับ หยุดทำงานตอนนั้นนะ ล้างประวัติ ล้างประวัติอะไร ล้างประวัตินี่คือ ทั้งหมดนะครับ จะ reset นะทั้งสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า ด้านล่าง จะถูก reset นะครับ ก็ก่อนตอนที่เรากดเนี่ย มันจะมี pop-up แจ้งเตือนแหละว่าเราต้องการล้างประวัติจริงๆไหม ประวัติในที่นี้คือ อ่าหนึ่งอย่างที่บอกคือค่าที่เราตั้งค่าไว้ สอง ประวัติการเก็บข้อมูล คือถ้าเป็นผมได้ทำเพิ่มเอาไปไว้ให้นะครับ ป้องกันการเก็บข้อมูลซ้ำนะ ก็ ด้วยประวัติเนี่ยสามารถนำเข้าประวัติได้และดาวน์โหลดได้ ผมแนะนำว่าวิธีการใช้งานเนี่ย เมื่อเรา เก็บสินค้าไปได้ สมมติว่าล็อตล็อตนี้เก็บเสร็จแล้ว ให้ดาวน์โหลดประวัติเนี่ยเก็บไว้ นะครับ ให้ดาวน์โหลดประวัติเก็บไว้ เก็บไว้ไหนก็ได้ วันพรุ่งนี้จะ run ต่อก็มานำเข้าประวัติที่ดาวน์โหลดไว้น่ะนำเข้าไปเพื่อให้ปลั๊กอินเนี่ยสามารถตรวจสอบ recheck ได้ว่าสินค้ารายการนี้เราเก็บไปหรือยังนะครับ เดิม ในพื้นฐานแล้วเนี่ยตัวปลั๊กอินจะเก็บข้อมูลที่เราเคยเก็บไว้ใน Storage แต่ ข้อจำกัดของปลั๊กอิน Chrome เนี่ย Storage เขา มีไม่กี่เมกครับ ห้า เมกหรือเท่าไหร่นี่แหละ หรือ สิบ เมก มันมันไม่เยอะนะครับ ผมก็เลยกรณีถ้าเราเก็บสินค้าเป็นหลักหมื่นหมื่นรายการอะไรเงี้ย แบบเ, เก็บมาแล้วเยอะแล้วเยอะแล้วเนี่ย การ เก็บประวัติใน Storage ของ Chrome เนี่ยมันจะมีข้อจำกัดแล้วมันทำให้ปลั๊กอินทำงานช้า Chrome ทำงานช้าด้วย ผมก็เลยทำเสริมขึ้นมาคือเมื่อเราเก็บเสร็จแล้วเนี่ยให้ดาวน์โหลดไฟล์เก็บไว้ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดเนี่ยส่วนใหญ่ผมแนะนำให้เป็นไฟล์ .json นะครับ เดี๋ยวขอขออภัยนะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยฮะมันเป็นไฟล์ .json นะ นี่ฮะ ซึ่งเราไม่ต้องสนใจหรอกเนาะเอาเป็นว่าเป็นไฟล์ .json เนี่ยเป็นประวัติ เราก็เอาไฟล์เนี่ย เก็บไว้ เมื่อเรามารันปลั๊กอินครั้งต่อไปเนี่ยให้เรานำเข้าประวัติก่อน นะครับ เพื่อที่ปลั๊กอินจะได้ recheck ได้นะ ต่อมาสถานะการทำงานสถานะนี่คือเป็นเพียงการบ่งบอกว่าเหมือนให้เราสังเกตว่าเอ้ย ปลั๊กอินกำลังทำอะไรอยู่ ตรงนี้ข้อความเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ไม่ได้ real time คือปลั๊กอินกำลังทำงานอยู่เนี่ย ถ้าสังเกตว่าอย่างเช่นเขากำลังเก็บรายการ list ที่สามนะ ตรงนี้ก็จะแสดงว่ากำลัง กรองรายการ list ที่สามกำลังตรวจสอบราคา เงื่อนไขราคากำลังเช็คประวัติการอันคือข้อความพวกนี้จะเป็นสถานะบอกเฉยๆว่าปลั๊กอินกำลังทำงานถึงขั้นตอนไหน แต่ถ้าถ้าว่าเราต้องการแบบว่าให้มัน real time จริงๆนะ บนหน้าเว็บเนี่ยตรงไหนก็ได้นะ คลิกขวาไปที่ inspect นะครับ หรือผมไม่แน่ใจภาษาไทยคืออะไร กดเข้าไปครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้เนี่ยให้ขยายมานิดนึง ขยายมาให้เห็นเมนูคอนโซลตรงนี้ คลิกที่คอนโซลครับ จากนั้นยังไม่ต้องทำอะไรนะ กดนี่ฮะ clear console ก่อน ให้เป็นหน้าโล่งๆนี้ก่อน หลังจากนั้นค่อยไปอันนี้ผมนำเข้าไปแล้วนะ ไฟล์นำเข้าไปแล้ว เดี๋ยวผมลองนำเข้าอีกรอบหนึ่งเอ่อเมื่อกี้ผมเก็บไว้ไหนเอ่ยประวัติการเก็บสินค้าอ่าตอนนี้ก็เขาก็บอกว่านำเข้าไฟล์แล้วมีสามสองแถวนะเขาก็กดโอเคไป เสร็จแล้วผมก็จะกดเริ่มนะครับ อันนี้ผมจะเริ่มเก็บรายการที่ ยี่สิบห้า นะครับ กดเริ่ม ด้านขวาสังเกตนะ ด้านขวานี้นะ เขาจะบอกสถานะ real time เลยว่าปลั๊กอินกำลังทำงานอะไรอยู่ ถ้าเห็นสีแดงไม่ต้องตกใจบางทีมันเป็น error ของหน้าเว็บของเบราว์เซอร์อะไรเงี้ยไม่ต้องสนใจ ให้สังเกตเฉพาะในส่วนของนี่ฮะที่เป็นข้อความภาษาไทยพวกนี้ฮะเออถ้าเขายังวิ่ง <coughs> ถ้าเขายังวิ่งอยู่อย่างเงี้ยนะ ก็ปล่อยไปได้เลยนะครับ เว้นแต่ว่าเขานิ่งไปแล้วนะ อันนั้นก็คืออาจจะเป็นอาจจะเช่นกรณีเนี้ยหน้าเว็บเขาโหลดช้ามากนะครับ โหลดช้ามาก โอเคปลั๊กอินจะพยายาม reload นะ บางทีมันจะมีจังหวะที่ปลั๊กอินเขาโหลดช้า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับอ่าตอนนี้โหลดเสร็จแล้วนะเนี่ยฮะจุดสังเกตง่ายๆว่าปลั๊กอินทำงานอยู่หรือเปล่าก็ให้ทำตามคำแนะนำนี้ ถ้าข้อความด้านขวานี่ยังเลื่อนๆอยู่เนี่ยแสดงว่าปลั๊กอินทำงานอยู่นะครับเออปล่อยเขาทำงานไปเนาะเราก็ไปทำอะไรอื่นก็ได้แล้วค่อยแวะมาดูเขาสักระยะหนึ่งหรือถ้าปล่อยทั้งกลางคืนเนี่ยตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำแล้วก็แวะมาดูเขาสักหน่อยว่าเขายังทำงานอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ โดย ปลั๊กอินเนี่ยคือเขาจะไล่เก็บนะตอนที่ ไล่เก็บสินค้าเนี่ยถ้าสินค้าในเรื่องของราคานะครับ ถ้าราคา มีเข้าเงื่อนไขอะไรเนี่ยเขาจะมีขั้นตอนการหน่วงเวลาสักระยะหนึ่งเพื่อให้การกดเป็นธรรมชาติแต่ถ้าราคาไม่เข้าเงื่อนไขเนี่ยเขาจะไปเร็วมากนะครับหน้าหนึ่งเนี่ยแป๊บเดียวครับ เขาจะตรวจสอบเร็วมากแต่ถ้าสมมติว่าไปเจอ สินค้าที่เข้าเงื่อนไขเมื่อไหร่ การหน่วงเวลามันจะเพิ่ม ผมพยายามทำให้ พฤติกรรมของของปลั๊กอินเนี่ย ระยะเวลาการกดหรืออะไรเนี่ยให้ดูคล้ายคลึงกับมนุษย์มากที่สุด เพื่ออะไรเพื่อที่จะป้องกัน captcha ครับ นะถามว่า captcha ที่เกิดขึ้นไหมมีโอกาสมีครับแต่ถ้าเรากรอกแล้วครั้งเดียวเนี่ย รอบถัดไป มันจะไม่ค่อยเกิดแล้วเพราะเท่าที่ผมทดสอบดูนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยให้เขาเก็บไปอย่างนี้นะเพื่อให้คุณเห็นการทำงานนะครับ เนี่ยส่งทันทีนะ เข้าเงื่อนไขเขาก็จะเก็บ เก็บแล้วก็ย้อนกลับแล้วก็เก็บใหม่แล้วข้ามหน้าไปเรื่อยๆอ่ะผมปล่อยให้เขาเก็บได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการติดตั้งกัน นะครับมันจะไม่ใช่การติดตั้งปลั๊กอินแบบปกตินะจะต้องมีการกดปุ่มบางอย่างนิดนึงนะ อ่ะเดี๋ยวเราปล่อยไว้ก่อนนะครับ โอเคครับมาแล้วผมขอกดหยุดก่อนนะ หยุด ตอนกดหยุดนะครับ อ่าเห็นไหม ปลั๊กอินยังทำงานอยู่นะอ่ารอแป๊บหนึ่ง ถ้าเรากดหยุดไปแล้วนะครับเราอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ฮะ ปลั๊กอินหยุดแล้ว นะครับอย่างที่บอกคือหยุดปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะหยุดเลยเพราะว่า ผมไม่ได้เขียนให้เขาไปตัดการทำงานของปลั๊กอินทีเดียวนะครับผมเขียนไอตัวหยุดไว้นอกลูปเพราะว่า มันจะมีกระบวนการบางอย่างที่มันมันไม่สามารถหยุดให้แบบหยุดกึกได้ทันทีเออนั่นประมาณนั้นแหละเสร็จแล้วอย่าง เดี๋ยวเราลองไปเปิดในส่วนของ หน้า Big Seller ดูเนาะ อันนี้ผมก็เพิ่งสมัครนะครับก็สินค้าก็จะมาประมาณนี้เนาะ เออ ผมขออนุญาตลบไปก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อบริการเขา เดี๋ยวมันจะลบเขา โอเคกลับมาที่ปลั๊กอิน หลังจากที่เราเก็บเสร็จแล้วนะครับเราหยุดแล้วเนี่ยอย่าลืมนะ ดาวน์โหลดประวัติ ดาวน์โหลดไว้เลยนะเขาจะบอกว่าเออเลือก format ดาวน์โหลดกดโอเค นะครับ JSON เหมาะสำหรับ นำเข้าภายหลังถ้ากด cancel เนี่ย เขาจะ ดาวน์โหลดเป็น .csv ซี เอส วี ก็คือเป็นเหมือนไฟล์ Excel ที่เราเปิดดูได้แต่จริงๆมันเป็นรหัสนะครับรหัสของสินค้าที่เป็นมันอยู่ในลิงก์เขาอ่ะ ผมได้ตัดมาเป็นตัวรหัสตัวเลขนะครับมันไม่มีชื่อไม่มีอะไรหรอกมันเป็นข้อมูลที่เอาไว้ให้ปลั๊กอิน นะครับเอาไว้ให้ปลั๊กอินในการอ้างอิงนะครับผมขอเป็นกดโอเคไปแล้วกันเนาะ โอเคทีนี้ตัวไฟล์ก็จะมาอยู่ใน ในนี้ฮะเห็นไหมฮะนี่คือประวัติการ นะครับแล้วกดโอเคไปเสร็จแล้วกรณีถ้าเราใช้งานไปสักพักหนึ่งแล้วมันมันหนืดมันหน่วงนะครับให้เราล้างประวัติไอ้ล้างประวัติเนี่ยคือเป็นการเคลียร์ประวัติในส่วนของ storage ที่ที่เขาเก็บข้อมูลเยอะๆไว้ ในส่วนของล้างประวัติเสร็จแล้วให้เรานำเข้าไฟล์ไฟล์ไอ้ตัว ที่ประวัติเข้าไปใหม่มันจะเขาเรียกอะไรเขาจะทำให้การทำงานปลั๊กอินเบาขึ้นแล้วก็ทำงานเร็วขึ้นนั่นแหละนะ ทีนี้ไปไปดูในส่วนของการติดตั้งกันบ้างอ่าผมขอปิดไปก่อนนะ remove ไปก่อน โอเค วิธีการติดตั้งนะครับ ให้ไปที่จุดไข่ปลา ด้านขวาของเบราว์เซอร์ นะครับไปที่ extension เออ manage extension ปุ๊บก็จะเข้ามาหน้านี้ พอเข้ามาหน้านี้นะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือด้านขวาบนเนี่ย จะมี develop mode อยู่ให้กดเปิด เปิดแล้วไม่เป็นไรนะครับเปิดแล้วก็ทิ้งไว้งั้น เสร็จแล้วก็โหลด unpack method ไอ้ก็อะไรโหลด unpack <laughs> unpack method ขออภัย อันอ่าโหลดนะครับปลั๊กโฟลเดอร์ปลั๊กอินนะครับผมส่งเป็นบีบไฟล์บีบอัดไปให้ ให้แตกไฟล์ก่อนให้เป็นโฟลเดอร์ของชื่อโฟลเดอร์ปลั๊กอินนะครับนะฮะ Shopee underscore big ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์เลยนะครับ แล้วก็กด select folder นะครับปลั๊กอินก็จะถูกติดตั้งแล้ว ทีนี้ปลั๊กอินติดตั้งแล้วเสร็จแล้วด้านขวาบนจะเป็นเหมือนรูปจิ๊กซอว์เห็นไหมฮะคลิกมาเลย เลื่อนลงมาเห็นไหมฮะ Shopee Plugin แล้วก็กดปักหมุดไว้ตรงนี้ กดเปิดอ่ะเห็นไหมฮะก็กรอกลิงก์กรอกราคาเข้าไป แล้วก็ถ้าเคยเก็บมาแล้วก็นำเข้าประวัตินะครับนำเข้าประวัติเพื่อให้ปลั๊กอินสามารถทำงานต่อได้นะครับ แต่ว่า list รายการเราเก็บถึงไหนอันนี้ไม่รู้ <laughs> นะครับ ไม่รู้ ก็ผมไม่ได้ทำเป็นประมาณว่าเก็บถึงหน้าหก list รายการที่ ยี่สิบ อันนั้นไม่ได้ เพราะว่าเท่าที่ทดสอบแล้วเนี่ยกรณีถ้าเปิดเข้าไปในเว็บ Shopee แล้วอยู่ๆกระโดดข้ามไปหน้าที่ ยี่สิบ มันขึ้น captcha ครับ มันเป็นพฤติกรรมที่แปลกเขาเหมือนเขาไม่ให้ผ่าน ผมก็เลยตัดตรงนี้ออก ก็ให้เขาจำเฉพาะ list รายการ ส่วนเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมถึงมีประวัติ เพราะว่าเมื่อเขาตรวจสอบแล้วประวัติพวกนี้มันเก็บไปแล้วเนี่ย เขาจะทำงานเร็วมากแป๊บเดียวหนึ่งหน้าแป๊บเดียวสองหน้าแป๊บเดียวสามหน้า มันจะช่วยทำให้การทำงานปลั๊กอินเร็วขึ้น และอีกอย่างหนึ่งสินค้าใหม่ๆมักจะขึ้นมาอยู่อันดับแรกๆนะครับ มันเป็นการ recheck ด้วยเพื่อให้เราเห็นปลั๊กอินเห็นสินค้าใหม่เก็บสินค้าใหม่ได้นะ ก็เสร็จแล้วปลั๊กอินเนาะเพียงเท่านี้นะครับผมเท่าที่ผมทดสอบดูก็สามารถเก็บได้ยาวๆเลยนะไม่น่ามีปัญหาแล้วครับ ก็ลองใช้ก็สามารถใช้งานต่อได้เลยไปแล้วครับ สวัสดีครับ